หัดสุนัขรักษาหายไหม การรักษาและวิธีการป้องกัน ยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาด ทำได้เพียงบรรเทาอาการที่เจ็บปวดเล็กน้อย การใช้ยาสามารถป้องกันโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากแบคทีเรียได้เท่านั้น ซึ่งไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคที่เกิดจากไวรัส ยาที่จำเป็นต่อการรักษาโรคหัด ควรจะเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการควบคุมการชัก ซึ่งเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด คือการจับสุนัขแยกออกจากสัตว์ที่ติดเชื้อ เพื่อป้องกันการสัมผัสต่อกัน เนื่องจากเชื้อไวรัสมีความไวต่อการเกิดโรคสูงมาก ทางที่ดีควรปรึกษาสัตวแพทย์ เพื่อหาทางในการรักษาที่เหมาะสมที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม ถึงแม้การรักษาก็อาจจะมีบางตัวที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาได้เหมือนกัน ทำให้มีโอกาสตาย ตัวที่ตอบสนองต่อการรักษาจะหาย แต่ก็อาจจะหลงเหลืออาการทางระบบประสาทอยู่ ก็ต้องซื้อยาช่วยในเรื่องการบำรุงระบบประสาทให้เขากิน การทำวัคซีนเป็นวิธีการที่ดีที่สุด โดยเริ่มทำวัคซีนครั้งแรกอายุ สอง เดือน กระตุ้นหลังจากเข็มแรกประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ โดยให้ทำวัคซีนทุกชนิดที่จำเป็นในสุนัข เสร็จเมื่ออายุประมาณ สี่ถึงหก เดือน และให้กระตุ้นวัคซีนปีละหนึ่งครั้ง ระหว่างที่ลูกสุนัขยังทำวัคซีนไม่ครบ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อโรคให้มากที่สุด และถ้าเกิดบ้านคุณมีสุนัขที่เป็นโรคหัดจะทำยังไงดี แนะนำให้ขังสุนัขที่สงสัยว่าจะเป็นโรคหัด แยกจากตัวอื่นในบ้านหากมีนะครับ ให้พาสุนัขทุกตัวในบ้านไปฉีดวัคซีนหากยังไม่เคย เนื่องจากไวรัสตัวนี้ไม่ทนในสิ่งแวดล้อมนอกตัวสัตว์ ดังนั้นนะครับการล้างบริเวณบ้านโดยน้ำยาฆ่าเชื้อ ก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการทำลายเชื้อ และควรปรึกษาสัตวแพทย์ หากต้องการนำสุนัขใหม่เข้าบ้านหากเคยมีประวัติเป็นโรคหัดมาก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอแนะนำเจ้าของสุนัขทุกท่านว่า อย่าประหยัดนะครับกับค่าวัคซีน หรือค่ายาบำรุงระบบประสาท เพราะท่านจะต้องจ่ายมากกว่า หากสุนัขของท่านป่วยเป็นโรคหัด เนื่องจากเป็นแล้วนะครับ จะมีค่ารักษาแพงมากๆ มากกว่าการป้องกันนะครับ ถ้าสุนัขของคุณเป็นโรคหัดแล้วก็ให้หาแอนตินอลมาช่วยลดปวดลดอักเสบได้นะครับ ให้กินควบคู่กับ calflex บำรุงระบบประสาท ช่วยในการฟื้นตัวจากสุนัขที่เป็นโรคหัดได้ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ